สวัสดีครับ พบกับผมพี่ล่ำนะครับ จากช่อง Way of พี่ล่ำวิถีพี่ล่ำนะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำไก่ชน เช่นเคยนะครับ อ่าหลังจากที่ผมหายไปหลายเดือนนะครับ ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะ วันนี้ก็ได้เออ เลิกงานยามดีนะครับ กลับมาทำคลิปลงเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับ อ่าผมจะมา แนะนำแล้วกันสำหรับในระหว่างช่วงที่ผมหยุดไปหลายๆเดือนใช่ไหมครับ จะมีเพื่อนๆถามคำถามเข้ามานะครับนะทั้งในคอมเมนต์ก็ดีหรือว่าไลน์ส่วนตัวผมก็ดีนะครับ เกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆเนาะเกี่ยวกับไก่ชนนะครับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านก็ถามผมเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบหนึ่งคำถามนะครับ ที่มีคนถามเข้ามามากที่สุดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ อืม ถามผมมามากที่สุดเลยคำถามนั้นก็คือ อ่าประมาณว่าไก่นะครับ ไปปล้ำซ้อมมานะครับอ่าต้องควรนะครับอ่าต้องพักกี่วันอ่าถึงจะกลับมาเออเข้าคอร์สออกกำลังกายใหม่ได้นะครับ หรือกลับมาซ้อมใหม่ได้ปล้ำใหม่ได้อะไรทำนองเนี้ยเออว่ามันต้องกี่วันกันแน่ ซึ่งคำถามเนี้ยคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นเอ่อ FC นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมือใหม่เนาะเออถามเข้ามากันแบบเยอะ ผมก็เลยเอ่อคลิปแรกที่ผมกลับมาทำคลิปเนี่ยผมก็เลยจะมาเอ่อตอบให้แล้วกันนะครับคือซึ่งในคำตอบของผมเนี้ยมันเป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานที่ ในการสังเกตอะที่เพื่อนๆมือใหม่นะครับ สามารถเอาไปปรับใช้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าการเอ่อที่เราไปซ้อมไก่มาแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับอ่ามันมันไม่สามารถกำหนดนะครับกำหนดตายตัวได้นะครับ ว่าจะต้องพักเออสามวันห้าวันเจ็ดวันอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดเป็นวันที่ตายตัวได้ ซึ่งเพื่อนๆหลายท่านถามมา ผมก็จะตอบคือพิมพ์ตอบไปเยอะมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้อืมซึ่งมันไม่สามารถตอบได้ไงครับ นึกออกไหมเพราะว่าผมก็ไม่เห็นไก่เพื่อนๆว่าอ่าโดนตีแผลไหนมานะครับ เจ็บมากเจ็บน้อยเนาะอย่างที่บอกกำหนดเป็นวันตายตัวไม่ได้นะ แต่ผมจะมาแนะนำเป็นพื้นฐานละกัน ในการที่ให้เพื่อนๆเออฝึกสังเกตดูไก่นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็ลองฝึกสังเกตดูไก่เออของเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่า อืมถ้าอยากจะรู้ว่าเราไปซ้อมปล้ำมาเนี่ยจะกลับมานะครับ ซ้อมใหม่หรือออกกำลังกายใหม่หรืออะไรเข้าคอร์สใหม่อะไรต่างๆเนี่ย ได้เมื่อไหร่นะครับ ผมอืมอย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆมือใหม่ลองดูนี้ก่อน ก็ลองสังเกตสังเกตก่อนเลยนะครับ ดูในเรื่องของความ สดชื่นนะครับ ความคึกคักของไก่เราอะอืม ดูความเอ่อเหมือนมนุษย์เราอะครับ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย หายเจ็บหายป่วยเนี่ย อืมหน้าตามก็สดใสใช่ไหมครับอ่าดูคึกคัก ดูกระปี้กระเป๋าดูมันกระฉับกระเฉงอะอืมคล้ายๆคนเราเนี่ยแหละนะครับ เวลาสบายดี อืมอย่างแรกดูเรื่องของความคึกคักนะ ซึ่งไอ้ตรงจุดเนี้ยข้อเนี้ยผมก็แนะนำเพื่อนๆมือใหม่อย่างนี้ว่า มันก็จะมีไก่บางตัวนะครับ บางตัวบางเหล่า บางกอ มันจะเป็นไก่ที่ประเภทที่แบบ มาดเขาดีอ่ะเป็นไก่ที่ประเภทเออ แบบยังไงอะห้าวๆหน่อยไอ้พวกนี้จะดูยาก อืมคือประมาณว่าถ้าเราเดินไปใกล้สุ่มเขานะครับ หรือว่าเราเอ่อไปบริเวณที่เขาอยู่เนี่ย พวกนี้จะกรีดปีกเลยจะขันจะแบบกระพือปีกจะทำให้เรา มองเห็นเขาว่าเฮ้ยเหมือนเขาหายแล้ว สมมติเราไปปล้ำมาใช่ไหมครับดูไปเฮ้ยเหมือนเขาหายแล้วดูเขาคึกแล้วจริงๆมันเป็นไก่นิสัยไก่มาตัวมันจะห้าวมาดเขาจะดี นะครับพวกนี้บางทีเรายังไม่ได้หายดีหรอกนะครับทำเป็นคึกไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาเห็นเรานิสัยเขาเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นแล้วสำหรับพวกไก่ที่มันคึกๆเนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าให้เราคอยแอบมองเขาเวลาเขาเผลออืมถ้ายังคงยืนหลับยืนหลับกลางวันน่ะยืนเหงาคอจ่อบ้างนะครับยืนหลับกลางวันเงี้ยซึ่งไก่ถ้าแข็งแรงปกติแล้วเขาจะไม่ยืนหลับยืนหลับนะครับหรือว่ายืนเอาหัวเออซุกปีกก็ดีหรือนอนก็ดีนะนอนกลางวันเนี่ย ถ้าไก่ที่ยังแข็งแรงดีอ่ะเขาจะไม่ทำอย่างนั้นหรือว่าหายดีแล้วจะไม่ทำอย่างนั้นถ้ายังทำอย่างนั้นอยู่แสดงว่าเขายังหายไม่ปกติดีนะซึ่งไอ้พวกห้าวๆเนี่ยต้องแอบดูเพราะถ้า เราไปดูต่อหน้าเขาเนี่ยไอ้พวกนี้คึกห้าวจะโชว์ว่าไม่เป็นไรจริงๆแล้ว อืมเป็นนะครับยังไม่หายดีนะก็ต้องเพื่อนเพื่อนใหม่ก็ลองฝึกสังเกตไก่ดูแล้วกันนะครับแล้วอย่างที่สองนะ นอกจากความคึกคักแล้วนะครับเราก็ต้องดูในเรื่องของ การที่กินอาหารนะครับก็คือ เรียกว่ากินกินอาหารนะครับกินข้าวดีปกติดีปริมาณเท่าเดิมที่เขาก่อนที่เขาจะไปปล้ำซ้อมมาหลังจากที่เขาเจ็บแล้วนะครับเราจะดูว่าเขาร่างกายเขาหายหรือเขาดีขึ้นมาบ้างหรือยังเนี่ยในดูในเรื่องของการกินเนาะอืมถ้าตราบใดที่เขากินดีนะครับย่อยดีนะเอออย่างเงี้ยผมก็ถือว่าก็จะพอบอกเป็นนัยๆได้แล้วว่าไก่ตัวเนี้ยค่อนข้างจะเริ่มกลับมาสมบูรณ์แล้วอ่าซึ่งจะไปบวกกับข้อสามก็คือถ่ายดีขี้ดีขี้สวยปกติ นะครับข้อสองคือกินดีใช่ไหมข้อสามคือถ่ายดีขี้ดีพวกนี้สัมพันธ์กันมันก็จะบ่งบอกได้ส่วนหนึ่งนะครับว่าไก่เราอะเริ่มจะกลับมาสมบูรณ์และเริ่มเข้าที่แล้วนะครับเริ่มจะกลับมายังไงอะปกติแล้วมันพออนุมานได้พอมองเห็นภาพไงว่า เออคึกคักกินดีขี้ดีสดชื่นกระปรี้กระเปร่าพวกนี้มันจะพอมองรู้นะครับและอย่างที่สี่ก็เป็นในเรื่องของบาดแผลต่างๆเนาะเริ่มตกสะเก็ดเริ่มร่อนไปอะไรไปอันนี้เป็นบาดแผลภายนอกนะครับอ่าแล้วก็ทายงทายาไปซึ่งซึ่งผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วเนาะอืมเพื่อนก็ลองย้อนไปดูนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะพอบอกได้ นะครับว่าไก่เราเริ่มกลับมาแล้วสมบูรณ์และพร้อมที่จะเออทำเรื่องทำตัวต่อกำลังกายต่อนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนบาดแผลภายในอันนี้ดูไม่ได้อ่าแต่เราจะจะรู้ได้ยังไงอย่างไก่เราโดนตีเออแผลหนามานะครับไม่ว่าเอ่อตีตัวตีซอกตีหลังอะไรมาพวกเนี้ยมันไม่โชว์แผลภายนอกเท่าไหร่ใช่ไหมครับนอกจากว่าโดนมันหนักจริงๆถึงจะขึ้นเป็นเออเขียวช้ำให้เราเห็นเนาะเอออย่างนั้นน่ะก็ใช้เวลาพักนานหน่อยนะครับโดยเราก็จะอาศัยหลักการดูประมาณนี้พื้นฐานประมาณนี้แหละครับว่าอืมคึกคักนะครับเอ่อกินดีนะครับย่อยดีเอ่อขับถ่ายดีขี้ปกติขี้สวยทำนองเนี้ยมันก็จะพอ คิดได้แล้วว่าไก่เราน่าจะเออพร้อมที่จะเข้าคอร์สได้แล้วอ่าทำนองนี้ประมาณนี้มันจะมีหลักการพื้นฐานง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนมือใหม่ลองไป ฝึกสังเกตดูก็แล้วกันนะครับเพราะอย่างที่บอกไปต้นคลิปอะผมไม่สามารถนะครับตอบแทนได้นะว่าเพื่อนๆปล้ำมาแล้วถามผมว่าต้องพักกี่วันดีครับเออบางคนอธิบายมา เออยืดยาวเลยนะอธิบายให้ผมฟังมาผมเข้าใจนะครับว่าว่าเป็นห่วงไก่เนาะและอยากรู้จริงๆอ่ะผมก็พยายามตอบให้ทุกคนนะตอบให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเออผมคิดว่าหลังจากที่ผมหยุดทำคลิปไประยะหนึ่งแล้วแล้วกลับมาทำอ่ะผมเห็นคำถามเนี้ยเยอะเยอะอันดับหนึ่งเลยผมก็เลยลองมา เออแนะนำแล้วกันลองมาทำคลิปแนะนำให้มัน ยังไงอะ เป็นแนวทางเข้าไปอีกสักนิดนึงแล้วกันสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะเพราะบางทีแล้วเออผมก็เข้าใจแหละว่าบางทีก็ยังไม่ค่อยเออชำนาญเนาะยังไม่ค่อยรู้นะครับพยายามฝึกดูดูไก่ท่านบ่อยๆแล้วกันนะครับเพราะ เพราะว่าไก่แต่ละตัวมันก็มีนิสัยลักษณะอาการไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยให้เป็นพื้นฐานไปแล้วกัน โอเคครับก็จะประมาณนี้กันสำหรับเออคำถามนะที่มีถามเข้ามากันมากมายนะครับผม โอเคครับแล้วมาถึงตอนนี้นะครับยังไงนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับอ่าฝากช่วยกดไลค์นะครับ อ่ากดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับอ่ายังไงแล้วก็หากท่านใดเนาะมีคำถามมีอะไรก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมกลับมาทำคลิปแล้ว ก็สามารถทิ้งคำถามที่คอมเมนต์ได้นะครับอ่าถ้าไหนผมตอบได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆเลยแล้วกันสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ